กับผมนายจักรพงศ์รัชนีกุลนายอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ
ครับผมพลตรีภาสกร ทวีตราผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบสามครับ
ครับผมนายวุฒิชัยคงทิพย์รักษาการเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดตรังครับ
ครับ
ครับผมธานินทร์ธรรมโชคประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังครับ
เยี่ยนเย่งได้ถวายเป็นสองครั้งครับ ครั้งแรก วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ได้น้อมเกล้าถวายที่ดินจำนวน สี่ ไร่สามงาน ห้า ไร่ครับ หกสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา ซึ่งอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลกันตัง อำเภอกันตังนะครับ ซึ่งรวมที่ดิน สิบ ไร่ให้จังหวัดตรังนะครับ ในเรื่องของการที่จะให้ผู้ที่เข้าไปปลูกสร้างได้ใช้ประโยชน์ ซึ่งใน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง พศสองพันห้าร้อย จำนวน สี่ รายนะครับ โดยได้ทำสัญญาเช่าปีละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ยายสรุปว่าครัวเรือนที่อยู่ สี่ รายและเพิ่มมาอีกหนึ่งรายเป็นห้ารายเนี่ยจากการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ย สภาพความเป็นอยู่อย่างไรนะครับ จะขออนุญาตให้ทางท่านนายอำเภอกันตังได้นำเรียนครับ
ที่จะใช้ประโยชน์จากที่ดินนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่ต่อไปนะครับ ซึ่งนี้เป็นแนวทางที่ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับได้มอบหมายให้จังหวัดตรังจะต้องดำเนินการนะครับ จากการตรวจสอบนะครับ ปรากฏว่าณขณะนี้นะครับมีผู้ที่อายุ สามสิบสาม ปีนะครับประกอบอาชีพรับจ้างก่อสร้างนะครับ ในบ้านหลังนี้มีสมาชิกอยู่ในครอบครัวจำนวนห้า ห้ารายนะครับ อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ถนนรถไฟตำบลกันตังอำเภอกันตัง ในบ้านหลังนี้มีสมาชิกอยู่ในครอบครัวสี่ สี่คน นะครับ เป็นบ้านอยู่ในที่ดินของการรถไฟนะครับ และหลังสุดท้ายหลังที่ห้านะครับหลังของนายเปรมจิตวงศ์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
คือจะตกใจไม่ได้ขับไล่อะไรทั้งสิ้นเลย ไม่มีเลยเพราะว่า เขาลำบากยากจนแล้วก็ อาศัยที่ดินเราแล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนใครแล้วเราก็ว่าดีๆ แต่ว่าที่จะไปทำประโยชน์อะไรก็ ผมว่าเรา
อันนี้คนแรกไหม คนแรก ในอำเภอคนนี้ล้ำ
คนนี้ไม่ล้ำครับ
คนนี้ไม่ล้ำใช่ไหมไม่ได้ล้ำอยู่ในที่ของการรถไฟครับครับอันนี้ที่การรถไฟ จะ
จะมีลง
ค่ะตอนหนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ต่อต่อต่อไปจากไหนอ่ะ
อ๋อเอามามารับของท่านอ๋อนี่ในเปรมเหรอนี่ในเปรมในเปรมให้ในเปรมครับ
นี่เหรอบ้านนี้เหรอ
ในเปรมอันนี้นี่
แล้วรับไก่ตั้งน้ำยัง เมื่อปีแล้วมา
มีครับ ท่านลาดูครับ
นี่คือบ้านนายนายเปรมนะครับ